บ้านแฝดหลังนี้ครับมีเนื้อที่ถึง สามสิบสาม ตารางวาด้วยกัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ผมพาทุกคนเข้ามาดูในบ้านกันเลยครับ เดินตามเข้ามาเลยฮะ ทุกคนครับวันนี้ผมเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับจิ๊บ อี อาร์ เอ ครับและวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูทรัพย์ตรงนี้นั่นเอง และที่ผมยืนอยู่นี่ครับก็คือปากน้ำซอยตาปีซีฟู้ดครับนี่คือบ้านแฝดที่สภาพดีมากๆสวยมากๆอีกหนึ่งหลังที่อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ บ้านแฝดหลังนี้ครับมีเนื้อที่ถึง สามสิบสาม ตารางวาด้วยกัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ผมพาทุกคนเข้ามาดูในบ้านกันเลยครับ เดินตามเข้ามาเลยฮะ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับที่ living area นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้าก่อนจะเข้าถึงห้องนอนนะครับ ก็จะสามารถตั้งโซฟาได้มีโซนทีวีนะครับ วางเป็นมุมนั่งลงนั่งเล่นตรงนี้ได้สบายๆ และที่สำคัญเลยฝ้าตรงนี้สวยมากๆนะครับอ๋อมีการแบบทำฝ้าหลุมแล้วก็เล่นไฟเล่นโคมเล่นตรงนี้ครับทำให้ดูหรูหราบ้านหลังนี้ดูเลย ดูมีอะไรที่แบบดูสวยเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันบ้างดีกว่าครับ และนี่คือบ้านแฝดซอยปากน้ำตาปีซีฟู้ดนะครับกับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำเป็นไงกันบ้างครับ ชอบบ้านหลังนี้ไหม ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจและชอบทรัพย์หลังนี้ก็ลองพิจารณากันดูครับ